วันนี้ผมลง rank ครับ จะสังเกตครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปของผมในคอมเพชรและครับ rank Master เห็นอยู่นะครับ ซึ่งผมเล่นไปแล้วสักพักหนึ่ง skill กด E ผมหายไป เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ
They will get.
ใช่
ยอดมากอะ มันเป็น step ง่ายๆ ซึ่งพี่สมโครู้แต่พี่กลับทำไม่ได้
สามนาที ปาเลียเดสทรอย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 
เฮ้ย เฮ้ย ทำไม skill พี่หายวะ น้องพลอย skill กด E พี่หาย
ป้า
Cannot heal you.
จริง น้องพลอย skill กด E พี่หาย เฮ้ย bug ไอ้สัตว์กลาง stream เลย เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย ทุกคนดูครับ เฮ้ย เฮ้ย skill กด E หาย skill ปัดป้องหาย เฮ้ย จริงจังกันเนี่ย
กลับมายัง
ฮะ ไม่มา ไม่กลับมาเลยอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูลงคอมเพลสอยู่ไอ้สัตว์กูไม่ว่างมาเล่นกับมึงกันเนี่ย ไอ้เหี้ย Genji ที่ Genji ที่ไม่มี reflect ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย skill กด
พ่อมึง
E หาย
เออเห็นป่ะเห็นดีป่ะ เฮ้ยแม่งบ้าไปแล้ว ไอ้สัตว์กูไม่มีกด E กูก็เล่นได้ไอ้เหี้ย
There's soldier on the left side. There's soldier on the left side.
ไอ้เหี้ยกูไม่มีกูไม่มีกด E
Nice one.
กูไม่มีกด E กูลองตายดูดิค้างคนเดียวไม่ตายโอเคสงสัยมันยังไม่ให้เราตายแล้วตอนนี้ สงสัยมันยังไม่ให้เราตายตอนนี้ <laughs> skill กด E ไอ้เหี้ยเฮ้ย ยังหายเลยอ่ะไม่มาเลยอ่ะ ไอ้เฮ้ยเฮ้ยแชร์ดิแชร์ดิ
อันตีสี่สิบเอ็ดเป็น
แชร์ดิ แชร์ดิ skill กด E หายไอ้สัตว์
Winston.
มึงช่วยเบิร์ดมึงช่วยบวก ability กูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ร้อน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 กลาง stream
skill กด E กูหายเนี่ยถามจริง ไอ้สัตว์
Asleep. Ah.
โอ้ยรอหักเกนจีรอหักอ่ะ
อ๋อน้องพลอยน้องพลอยอ้าจะตาย skill กด E หาย Genji ที่ไม่มี reflect ไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย กู reflect อะไรเหี้ยอะไรได้มั้งเนี่ยอ๋อตาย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 
สี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ได้ไปอยู่อ่ะ
อ๋อ สัตว์กูก็ยังเล่นได้นะไอ้เหี้ย
ไม่พอหนูมินตีแล้ว
แชร์ให้โลกรู้แชร์ให้โลกรู้ว่า
โคตรไวอ่ะพูดเลย
skill กด E Genji หายเฮ้ยแชร์ไป แชร์ไป โคตรเหี้ย
แชร์วนไปค่ะ
โคตรเหี้ย เฮ้ย แล้วกูไม่ตายแล้วประเด็นอะไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย เหี้ยเหี้ยเลย
Uh,
โอ้ยไอ้เหี้ย
monkey.
กูตายแน่ๆเลยยังไม่ตาย
You got Russia. I cannot kill you. Rock up.
โอ้ย พ่อมึงตาย เฮ้ยรู้เหรอวะเออ เออ กูใช้สแลชให้เป็นประโยชน์ไอ้สัตว์
เฮ้ยเอ้ยดูแลกันหน่อยดิ support อะ
No no boy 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 skill กด E หายอ่ะโอ้ไม่มี reflect โอเคไม่มีใครให้กู reflect แล้วสัตว์
There's soldier.
โอ้แรกมายังตายกูตายแล้ว skill กด E มายัง
There's sol there's soldier on
มายัง โอ้ no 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 skill กด E หายเฮ้ยกูจะได้ ultimate แล้ววะยื้อไว้ยื้อไว้โอ้ยไม่มา skill กด E ยังไม่มากูกูตายแล้ว skill กด E ก็ยังไม่มาเพราะกูแค่ ultimate อะไรเงี้ยจะได้ ultimate แล้วจะได้แล้วอีกหน่อยนึงหน่อยนึงกะเพราไอสัตว์ได้แล้วกูใช้แม่งเลยกูเปลี่ยนตัวเอาเปลี่ยน Reaper แล้วอะไรอ่ะมี ulti แต่ไม่ได้ใช้ด้วยนะเอากลับมา Genji เหมือนเดิมมาแล้วโอ้โหพ่อมึงตายเหี้ยไอ้สัตว์เสียใจไหมเนี่ยบั๊กบ้า